สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับสู่รายการเล่าข่าวเคลียร์คัดชัดเจน ซึ่งเราจะนำเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเรื่องใกล้ตัวหรือควรรู้ที่มีผลต่อสุขภาพของคุณผู้ฟัง หรือคนที่รักมาเล่าสรุปในสไตล์เล่าข่าวกันนะคะ รู้ไว้ใช้เป็นได้ประโยชน์แน่นอนค่ะ
และวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของยาดักจับไขมันนะครับผมหนุ่มๆสาวๆนะครับร่างท้วมทั้งหลายคนน่าจะเคยได้ยินนะครับเกี่ยวกับเรื่องสรรพคุณของยาดักจับไขมันที่ระบุเอาไว้ว่าจะช่วยดักจับไขมันจากอาหารที่เรากินแล้วถ่ายออกไปพร้อมอุจจาระไม่ปล่อยให้ไขมันไปกองอยู่ที่พุงต้นแขนต้นขาหรือเอวหนาๆจริงๆแล้วกลไกการทำงานของยาดักจับไขมันจะให้ผลกับร่างกายอย่างไรบ้างลดความอ้วนได้จริงหรือไม่ลองมาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากันดีกว่านะครับ ยาดักจับไขมันหรือที่หลายคนเรียกกันว่ายาบล็อกไขมันโดยส่วนใหญ่จะกินพร้อมกับมื้ออาหารปกติร่างกายคนเราจะดูดซึมไขมันที่มีโมเลกุลขนาดเล็กแต่เมื่อกินยาตัวนี้เข้าไปแล้วไขมันจะไม่ถูกย่อยให้เป็นโมเลกุลขนาดเล็กทำให้ร่างกายไม่สามารถดูดซึมไขมันได้จึงถูกขับถ่ายออกมากับปัสสาวะนะครับผู้ที่กินยาดักจับไขมันเมื่อถ่ายอุจจาระออกมาจะสังเกตว่ามีสภาพค่อนข้างเหลวมีไขมันออกมาแต่ในความเป็นจริงแล้วยาดักจับไขมันมีส่วนในการดักจับไขมันได้สูงสุดเพียง 30% ของไขมันทั้งหมดที่เรากินไปเท่านั้น เหตุผลที่กินยาดักจับไขมันเพราะอยากลดความอ้วนเมื่ออุจจาระแล้วมีน้ำปนออกมาเกิดจากยาบางชนิดไปยับยั้งเอนไซม์ไลเปส ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ย่อยสลายไขมันจากอาหารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ให้เป็นโมเลกุลขนาดเล็ก ดังนั้นเมื่อเอนไซม์ถูกยับยั้งจึงทำให้ไขมันยังอยู่ในลักษณะของโมเลกุลใหญ่ไม่สามารถดูดซึมเข้าร่างกายได้ทำให้ไขมันหรือน้ำมันถูกขับถ่ายออกมาทางอุจจาระ
และผลข้างเคียงจากการใช้ยาดักจับไขมันทำให้ปวดมวนท้อง ผายลมบ่อย ถ่ายอุจจาระบ่อยๆ ควบคุมการถ่ายลำบาก มีไขมันปนออกมากับอุจจาระ และอาจซึมตลอดทั้งวัน หากปล่อยไว้อาจเป็นผลเสียกับร่างกาย ระดับวิตามินในเลือดต่ำกว่าปกติ เพราะวิตามินชนิดที่ละลายในไขมันถูกดูดซึมน้อยลงนะคะ เช่นวิตามิน A E D และ K ค่ะ ดังนั้นการใช้ยาดักจับไขมันไม่สามารถขับไขมันได้ทั้งหมด ถึงแม้ว่าจะใช้ยาในปริมาณที่สูง ก็ไม่ทำให้ขับไขมันออกมาได้มากขึ้น แนะนำให้ควบคุมอาหารและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะเหมาะสมและปลอดภัยมากกว่าค่ะ
จดจำสาระความรู้เหล่านี้ไปเพื่อการบริโภคที่ปลอดภัยกันนะครับแล้วคุณจะไม่เสียท่าให้กับความไม่รู้อย่างแน่นอนแล้วพบกันใหม่นะครับผมและน้องกระหลัดต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ